สวัสดีครับ บารมีอาจาโร โดยเจี๊ยบอุดรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปรุ่น 6 ครับ นี่ครับรุ่น 6 ครับ ท่านผู้ชมและผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ นี่ครับรุ่น 6 ครับ ชัดไหมครับ1 ถึง 7เนี่ยแม่พิมพ์ด้านหน้านี่ เป็นตัวเดียวกันนะครับแต่ความแตกต่างมันเป็นไปตามเวลาการปั๊มครับ1 2 3จะต้องคมชัดครับเหมือนกันทุกเหรียญครับด้านหน้าครับด้านหลังจะต่างแม่พิมพ์กันครับ4 5เกิดความแตกต่างมั่งครับมีเส้นแตกต่างๆเพิ่มขึ้นตามที่ผมได้ชี้นำชี้ทางชี้บอกไปในคลิปแล้วครับ นี่เป็นรุ่น 6 ครับนี่ก็มีความแตกต่างขึ้นมาอีกครับนะเพราะปั๊มจำนวนเยอะครับ เป็นรุ่น 6 ครับ นี่ครับรุ่น 6 ครับมาชมกันครับนี่ครับเส้นแตกนี่เหมือนเดิมครับ แต่จะเส้นหนากว่ารุ่น 5 รุ่น 4 นะครับนิดนึงครับ เพราะมันแตกเพิ่มครับมันก็ขยายตัวละครับ เวลาปั๊มเข้าเยอะๆครับ แต่ด้านหน้าต้องเหมือนกันเป๊ะนะครับส่องดูดีๆครับดูดีๆครับดูไม่มิติอะไรต่างๆมันก็แต่ความตื้นเขินมันก็ผิดแตกต่างกันไปตามระยะกาลเวลาครับ ท่านชมและฟัง อย่างมีสติครับผม นี่ครับเส้น ต่างๆนี่ครับ เส้นขานี่พอเห็นลายๆนะครับแต่ไม่เห็นชัดเหมือน1 2 3นะครับ1 2 3ไม่ชัดมากครับเส้นพวกนี้ พอ4 5มันก็เริ่มตื้นขึ้นมาครับก็เห็นอยู่ครับแต่6ก็เริ่มตื้นมากก็ขึ้นมาอีกครับ นี่ครับเส้นขาต่างๆเนี่ย มันก็อยู่คงที่แหละครับเป็นแม่พิมพ์ตัวเดียวครับ แม่พิมพ์ตัวเดียวครับ มันก็คงที่ครับเส้นหลังนี่ก็ยังมีอยู่ครับ แต่เส้นซ้อนตรงนี้มันหายไปครับ เพราะมันตื้นเขินครับ แล้วลายตรงนี้ก็ไม่เห็นครับ ความแตกต่างท่านต้องใช้สติและปัญญาในการพิจารณาช่วยกันครับ ช่วยกันครับ ช่วยกันพิจารณาครับ ว่าพิมพ์แม่พิมพ์เดียวเนี่ยมันต้องเหมือนกันทุกพิมพ์นะครับ ดูไกลๆเหมือน 100% นะครับแต่เวลาส่องเข้าไปมันจะมีความตื้นเขินแตกต่างกันไปตามแต่ละรุ่นครับ นี่ครับผมทำความเข้าใจกับท่านนะครับ ให้ท่านเข้าใจถึงว่าการปั๊มเหรียญเนี่ยจำนวนมากเนี่ยบล็อกมันเริ่มเสื่อมโทรมครับ ตื้นเขินธรรมชาติครับ บางไงไปปั๊มอัปปาก้าแล้วก็เริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วครับ มีเส้นแตกครับ เส้นตรงนี้ก็ยังมีลายๆนะครับแต่ไม่ชัดครับแต่4 5จะชัดครับ เส้นใต้คางหางเซลเนี่ยแต่มันลายๆอยู่ครับ มันยังมีอยู่ครับ แต่มันลายๆท่านต้องทะแยงให้ดูครับแล้วเส้นนี้เหมือนกันครับนี่มันแตกเพิ่มเขาเห็นไหมครับ จุดที่เพิ่มนี่ครับเป็นกากเคลือบ2จุด3จุด2จุดนะครับ กากตัวนี้ก็อย่าทิ้งนะครับต้องดูครับ ต้องธรรมชาติของเลียนแบบก็ทำได้นะครับ แต่ขอบพวกนี้ของเขาจะตื้นกว่าครับ แล้วตรงนี้เขาจะเว้ามากครับโดยช่วงนี้เขาเว้ามากครับแต่นี่เว้าเล็กน้อยครับ เว้าเล็กน้อยตรงนี้ครับช่วงครับนี่นะครับตรงนี้เว้านิดเดียวครับ นอกนั้นก็เป็นปกติหมดเลยครับ เพราะพวกบล็อกมันปั๊มเยอะมันเสื่อมโทรมครับแล้วมันเกิดแตก แล้วก็มีเส้นซ้อนนะครับนี่ครับ บล็อกก็ต้องทำไปนะครับแต่งให้มันดีครับ นี่ครับ ดูไปด้วยกันครับทำความเข้าใจเลยครับ เนื้อมันก็จะต้องอมดำเทาอย่างนี้นะครับ เพราะผ้าเกือบ50 ปี40 5เกือบ6เกือบ50 ปีนี่มันก็ไม่ธรรมดาแล้วครับ50 กว่าปีเลยนะ10 6 40 50 กว่าปีครับนี่ครับธรรมชาติเหมือนเดิมครับ ชัดไหมครับ นี่ครับเส้นหน้าผากต่างๆก็ชัดครับแต่ความลึกตื้นเขินพวกนี้มันจะเริ่มสโลปครับ ขอบตรงนี้ก็ตื้นเขินบ้างครับแต่ก็ยังมีอยู่ครับ ต้องทำความเข้าใจด้วยกันครับ เราเรียนรู้ไปด้วยกันครับ ท่านจะได้สะสมถูกทางครับ เว้าไม่เยอะนะครับตรงนี้ครับนิดเดียวครับ แค่ตรงนี้นะครับ แต่เว้าเยอะๆอย่างนี้เราไม่ใช่นะครับ เว้ากว้างๆนี้ไม่ใช่นะครับเป็นก๊อปครับ มันเป็นก๊อปนะครับ ต้องทำความเข้าใจให้ดีครับ เหรียญนี้ก็ไม่ค่อยแพงครับยังจับต้องได้ครับอยู่หลักหมื่นต้นๆ 2-3 หมื่น 3-4 หมื่น 2-3 หมื่นครับ ยังพอหาได้นะครับ แต่พระพวกนี้มันก็ไม่หาไม่ง่ายเท่าไหร่หรอกครับมันอยู่กับกลุ่มคนสร้างครับ เขาจองเขาก็เก็บไว้นะครับ ถ้าไม่รู้จักเขาจริงๆเขาก็ไม่แบ่งปันนะครับ แต่ผมไปขอแบ่งปันมาก็ได้จำนวนพอสมควรครับ ผมจึงมาถ่ายคลิปให้ท่านดูและชมไปด้วยกันครับ1 2 3ลึก ชัดเจนครับ 100% ทุกพิมพ์ครับทุกอย่างตามที่ผมบอกไว้ในคลิปนะครับ ถ้า4 5มันก็แตกเพิ่มครับอันนี้6ก็แตกเพิ่มแล้วครับนี่ได้ไม่มีกากแล้วครับ พวกนี้ก็เว้าแล้วครับเว้านิดหน่อยครับตรงนี้นิดเดียวครับ ตรงระหว่างตรงนี้ครับ เว้านิดเดียวครับเว้าไม่เยอะนะครับต้องเห็นขอบด้วยนะครับ ขอบยังอยู่ครับ แต่เว้านิดหน่อยครับแต่ถ้าเว้าเยอะๆอย่างนี้เราไม่ได้ครับ มันเป็นก๊อปครับ ต้องทำความเข้าใจไปด้วยกันครับ คลิปนี้ผมก็จะทำไม่ยาวมากครับทำพอสมควรครับ ให้เรียนรู้ และทำความเข้าใจไปกัน เหรียญเดิมๆนะครับไม่มีการลมใหม่นะครับ เพราะมันลมใหม่ไม่ได้นะครับถ้าของที่ลมแล้วไปลมอีกมันต้องใช้แปรงลวดขัดแล้วถึงจะลมติดครับ ถ้าไม่งั้นด่างครับ พวกด่างๆเดิงๆนั้นพวกนั้นน่ะลมใหม่นะครับต้องดูให้ดีๆครับ แต่จะแท้หรือไม่ต้องพิจารณาครับ หูตัวนี้ก็อย่าทิ้งนะครับ หูตัวนี้ฮะ ด้านนี้จะเห็นชัดนะครับแต่ด้านนี้จะเป็นซ้อนนะครับ เขาตัดเกินมาครับเพราะบล็อกเป็นชำรุดก็ต้องเปลี่ยนแปลงพับ แต่ตรงนี้จะมีส่วนเกินนิดหน่อยครับ ท่านต้องทำความเข้าใจครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชัดๆครับ นี่ครับ จะมีเส้น บล็อกมันจะซ้อนนะครับนิดหนึ่งครับไม่เยอะครับ แค่บริเวณนี้แต่ เส้น ขอบเส้นเชือกนี่ยังอยู่พอเห็นลายๆครับแต่ไม่ชัด 100% ครับไม่เหมือน1 2 3 4 5ก็เริ่มตื้นเริ่มขาดหายบางเปลี่ยนแปลงเนี่ย นี่ก็6 7ก็เริ่มเปลี่ยนแล้วครับเพราะมันต้องใช้ตัวตัดครับดูสิครับ เขาตัดมาแล้วข้างหน้ามันปิ้นมานะครับ เนื้อเขาตัดมาแล้วปิ้นนะครับ ตัดลงไปแล้วปิ้นครับเพราะบล็อกมันชำรุดนะครับ มันแต่งไปเรื่อยๆครับ บล็อกตัวตัดมันชำรุดครับ ก็เปลี่ยนแปลงสภาพไปอย่างนี้แหละครับทำความเข้าใจด้วยกันครับ นี่ครับ ถ้าเจอที่ไหนก็ได้เช่าได้นะครับไม่ใช่ของผมคนเดียวนะครับหรือของ ท่าน ถ้าเป็นอย่างที่ผมพูดนี่ แผงไหนตู้ไหนหรือ แผงไหนที่เขาวางตลาดก็เช่าได้นะครับแต่ท่านจะเจอไหมครับ ครับท่านจะเจอถ้าท่านเจอเช่าได้นะครับ ไม่ใช่แท้คนเดียวนะครับ แท้สากลครับแท้ตัวทั่วไปครับไม่ใช่แท้สากลครับแท้ทั่วไปครับ แท้โดยที่การพิจารณาของเรา ให้มันตรงตามตำราครับ ของใครก็แท้ครับ ไม่ใช่แท้อยู่องค์เดียวนะครับ มันทำหลายพันเหรียญครับ เนี่ยรุ่น6รุ่น7เนี่ยเยอะนะครับ หลักหลายพันนะครับ 2-3 พันนะครับ เพราะต้องมาแจกชาวบ้านครับ หลวงพ่อได้แจกเยอะครับรุ่น6รุ่น7เนี่ย ถ้าคนจองก็จองเอาไว้ส่วนจองก็จองเอาไป ส่วนที่ถวายท่านก็ถวายไป ครับทำความเข้าใจไปด้วยกันนะครับ เราเรียนรู้ไปด้วยกันครับ ไม่ซับซ้อนครับเหรียญอาจารย์ฝั้น ถ้าท่านเข้าใจในหลักการที่ว่าความคุ้มชัด ตำหนิที่ผมพูดในแต่ละคลิปคุณทำความเข้าใจลองดู ว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดมันใช่หรือไม่ถ้าใช่ท่านสะสมผมว่าไม่ถูกทางไม่ผิดทางครับ นี่ครับ บล็อกมันชำรุดครับ มันแตกเป็นกากนะครับ กากตัวนี้ก็ต้องดูนะครับ ของบีนแบกก็ทำได้นะครับ เพราะมันอยู่หน้าเสือครับอยู่หน้าด่านครับ มันทำง่ายครับ เหรียญอาจารย์ฝั้นลายไม่เยอะครับ แต่เก็บรายละเอียดไม่ครบครับ ถ้าเก็บครบผมก็ต้องหยุดนะครับ ไม่เช่าไม่ซื้อแล้วครับไม่บูชาแล้วครับ เอาที่มีอยู่ก็พอแล้วครับ แต่ผมก็ดูตลอดครับติดตามอยู่ครับ ผมมาอยู่กรุงเทพในปี37เนี่ยมาปล่อยเหรียญมาเช่าซื้อเหรียญอาจารย์ฝั้นเนี่ย เขาว่าผมเล่นแต่พระต่างจังหวัด ก็ไม่เป็นไรครับ ผมไม่สนใจใครครับผมสนใจว่าผมจะ วิธีไหนที่มันถูกต้อง เท่านั้นเองสิ่งที่ผมคิดอยู่ในอุดมการณ์ผม ฉะนั้นท่านอย่าฟังเรื่องเล่าของผมนะครับ ต้องพิจารณาที่เหรียญครับ ที่พูดไปนี่ก็เป็นเรื่องที่ เป็นข้อควรสังเกตต่างๆให้ท่านรู้และเรียนรับทราบไปด้วยกันครับ ไม่ได้มีแอบแฝงครับ แท้ไม่ใช่แท้เหรียญเดียวนะครับไม่ใช่แท้2เหรียญ3เหรียญนะครับ หรือ70เหรียญเป็นพันเหรียญนะครับ หลักพันนะกี่พัน เราไม่ทราบแน่ชัดครับ เพราะคนจองเท่าไหร่ เราก็ไม่ได้คุยกับท่านนอเกษมโดยตรงครับ แต่รู้ว่าหลากหลายพันครับ ท่านดูดีๆครับนี่ครับไม่ซับซ้อนครับดูนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังครับ นี่ครับ ผมจะให้แนะนำท่านนะครับ เนี่ยจะแสดงให้ท่านดูครับ เหรียญนี่ฝาผนังตรงนี้ เขาจะมีเส้นสองเส้นนะครับเส้นซ้อนครับ นี่ครับนี่ครับเส้นซ้อนอยู่ครับอยู่ตรงนี้ครับ จากตรงนี้มานี่ก็เริ่มมาจากตรงนี้ครับมาตรงนี้มีเส้นสองเส้นครับ อยู่ในร่องขอบนะครับ ขอบต้องลึกนะครับ ดูดีๆครับทำความเข้าใจไปด้วยกันครับ ผมทะแยงก็ไม่เจอนะครับ มันหามุมยากครับ ต้องดูนะครับ อยู่ในเส้นขอบตรงนี้ขอบทิวตรงนี้ จะมีสองเส้นซ้อนครับ ดูดีครับมาถึงตรงนี้ครับ จากทางนี้ครับ มานี่ครับ แล้วก็เว้นไปแล้วก็มานี่ครับ จะมีเส้นซ้อนอยู่ในร่องนี้นะครับ ในเส้นนี้นะครับเห็นไหมครับนี่ในลางๆครับ นี่ครับเส้นซ้อนครับ ต้องมีนะครับถ้าไม่ซ้อนไม่ได้นะครับ แล้วเส้นผ่าศูนย์กลางนี่ก็เหมือนกันครับ ก็มีลายๆครับ จากนี้มานี่ครับ เส้นบังคับเหรียญผ่าศูนย์กลางนี่ครับ ข้อสำคัญที่สุดคือตรงนี้ครับ เดี๋ยวตรงนี้คำว่าวิเนี่ย ตัววินี่มันจะมีหลุมบ่ออยู่สองหลุมครับ นี่ครับ ต้องมีตรงจุดตรงนี้นะครับมันเป็นในแม่ตัวตัดครับมันตัวตัดมันมีเนื้อเกินขึ้นมาครับ ต้องเป็นทุกเหรียญ6 7ต้องมีทุกเหรียญนะครับ ต้องมีทุกเหรียญนะครับ นี่ครับ นี่ครับหลุมบ่อตรงนี้ต้องมีนะครับ6 7ต้องมีนะครับแต่รุ่นอื่นไม่มีนะครับ นี่ผมบอกข้อสังเกตต่างๆที่จะมีความสำคัญครับ ฉะนั้นท่านต้องทำความเข้าใจครับ เราดูนะครับหนังสือเขาจะสวยนะครับ เรียบร้อยครับ คมชัดครับ ชัดไหมครับ ดูไปด้วยกันครับ เรามาดูด้านหน้าต่อครับ นี่ครับ ดูดีๆครับความคมชัดมีไหมครับ ดูดีครับใช่ไหมครับถ้าใช่กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนดูนะครับ สวัสดีครับ